คนเราก็แปลกนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง หมดเงิน 500,000 ไปกับการซื้อรถ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ หมดเงิน 50,000 ไปกับการซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ หมดเงิน 1 ถึง 2 หมื่นไปกับการซื้อโทรศัพท์ ก็เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ 5-6 หมื่นก็มีนะครับ หมดเงิน 1,000 ไปกับการซื้อเสื้อผ้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่หากต้องหมดเงินสักพันหรือ 2,000 บาท ไปกับการทำให้ชีวิตให้ตัวเองดีขึ้น หรือให้มีความมั่นคงขึ้น คือทำให้ตัวเองดีขึ้นน่ะเรากลับส่ายหัวนะและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแพงไป สูงไปนะไม่มีเงินหรอก ถ้ามันเป็นอย่างนี้ เสียดายเงินนะ เอาไว้ก่อน ซื้อของฟุ่มเฟือยก่อนนะครับ เวลาจากไปคนที่ไปงานศพเนี่ยนะครับ ไม่เห็นมีใครถามว่าคนตายเนี่ยใส่เสื้อยี่ห้ออะไร ใช้โทรศัพท์รุ่นไหน iPhone หรือ Android นะหรือ Samsung นะครับ ชีวิตของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่ารถยนต์ มอเตอร์ไซค์หรือโทรศัพท์ได้อย่างไร หากไม่รีบทำอะไรสักอย่าง ค่าของเงินมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ ไม่ว่าข้อความนี้หรือบทความนี้จะให้ความสุขหรือความทุกข์แก่คุณเนี่ยคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยแต่ขอให้จดจำไว้ว่ามีเรื่องราวอีกมากมายที่สำคัญกว่าเงินทองนะครับ เพราะนั้นวันนี้ที่สำคัญคือค่าชีวิต ค่าความสามารถที่เราจะทำยังไงให้ค่าความสามารถของเราเนี่ยยังคงอยู่นะถ้าเราเจียดเงินเพียงเล็กน้อย เดือนละไม่เกินประมาณ 5,000 บาท เราก็สามารถสร้างค่าชีวิตหรือค่าตัวได้เป็น 4-5 ล้านบาทเลยทีเดียวละครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่นะน้อยกว่าที่เราไปซื้อของฟุ่มเฟือยอีก เงินนี้ไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นการนะ เพิ่มมูลค่าหรือสร้างค่าชีวิต ให้คนที่อยู่ข้างหลัง ได้มีความมั่นคงมากขึ้น นะอย่างน้อยๆเราก็ถ้าทำวงเงิน1 ล้านหรือ2 ล้าน3 ล้านหรือเท่าไหร่ก็ถ้าสามารถมีฟิก ไว้เท่านั้นเช่นเดียวกันล่ะครับ